เริ่มเล่นกันแล้ว เริ่มเล่นแล้ว อ่า มีกัด มีสะบัดด้วยนะ ตัวแค่นี้ อายุยี่สิบห้าวันแล้ว เริ่มเล่นแล้ว เดินยังไม่แข็งเลย ยังโยกเยกโยกเยกอยู่เลย อ่ะ เล่นกันแล้ว อิ่มแล้วสิท่า แย่งเขาดูสิ ไอ้ยู่ยี่นี่แสบ ตัวนี้ชื่อยู่ยี่ ตัวนี้ชื่อ อาย่น <laughs> อันนี้ชื่อ ชื่ออะไรคะ ชื่อมู่ล๋าน งั้นดูหน้ามู่ล๋านดิ อันนี้หน้ามู่ล๋าน ใส่เกียร์ถอยหลังด้วย อ่ะ ดูดูมู่ล๋าน ไปงับตูดเขา เขากำลังกินนมอยู่อ่ะลูก <laughs> เนี่ยมาเล่นกันตรงนี้อ่ะ นี่มาเล่นกันตรงนี้ เล่นกันตรงนี้ เล่นกันก็ไป ให้เขากินนมก่อน ตัวนู้นยังไม่ได้กินนม <laughs> เริ่มเล่นแล้ว เดี๋ยวต้องเอาไปลงไว้ข้างล่างข้างนอกละ เยี่ยวเต็มบ้านหมด เยี่ยวเต็มห้อง ตอนนี้ยังไม่อิ่ม อายนยังไม่อิ่ม อายน หน้าเขาย่น ตอนออกมาหน้าย่นเหมือนหนอนเหมือนกุ้ง เลยตั้งชื่ออาย่นเลย อันนี้ อันนี้หน้าสวย อันนี้หน้าไม่ยุ่ยี่ หน้าไม่ย่น ชื่อน้องมู่ล๋าน <laughs> ทำอะไรล่ะลูก ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรคะ อาจ๊ะ นี่ อันนี้ ผู้ชาย ผู้ชายชื่ออายอน อายอนเป็นน้องเล็ก น้องรอง ไม่ใช่ ไม่ใช่น้องเล็ก น้องรอง อ่ะ ฉี่อีกแล้ว เห็นไหม ฉี่อีกแล้ว ไปเดินได้แล้ว เดินได้แล้วค่ะ ฉี่ เดินได้แล้วเดินได้แล้ว ยู่ยี่ไปไหนยู่ยี่ น้องยู่ยี่ <laughs> อามูหลานอามูหลาน ไม่กินนมแล้วเหรอ หืมบ้านไหนลองกินนมใหม่ดิไปกินนม กินนม เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ลุก อิ่มกันแล้วมั้ย <laughs> อายนอิ่มแล้วเหรออายนอ่ะ ดูเขาทำหัด แล้วไปทำไมนู่นล่ะลูก จูจี้แม่อยู่นี่ แม่อยู่นี่ แม่อยู่นี่ อายน ยู่ยี่แม่อยู่นี่ เอาเอาเอาเดินละเดินละ เดินละ อายุยี่ มาเดินมาเดินมา อ่าเดินได้แล้วนะ อันนี้ยังยังไม่ค่อยได้ ลื่นลื่น พื้นมันลื่นเหรอลูก ยู่ยี่ใครชื่อยู่ยี่เนาะ อันนี้อายอนลื่นลื่นชื่อ อายอนใส่เกียร์ถอยหลังอยู่เรื่อยเลย มา มา เดินมา โอ้ยโอ้ย อืมอืม อืม เดินที่ลูกมันลื่นเหรอ ยืนไม่ได้เหรอ ยืนไม่ได้เหรอ ดูดูหน้าสิ หน้าย่น อันนี้ก็หน้ายู่ยี่เลย อันนี้ก็หน้าย่น ดูหน้าดิสิดูหน้าดิแม่ดูหน้าหน่อยดิ อันนี้ดูหน้าหน่อยดิ อะไรเหรอจะเอาอะไร จะกินนมไง อืม ขนาดให้กินยาคุมนะเนี่ย ให้แม่กินยาคุมยังออกยังมีลูกได้ เชื้อแรงจริงๆ อายุยี่ อาย่น อาย่น อันนี้ชื่ออาย่น ดูหน้าดิ ดูหน้าอาย่นหน่อยดิ ดูหน้ายูยี่ดิ ดูหน้ายูยี่ดิ ฝนจะตกอีกเลยค่ะ อาย่น อาย่น อาโมลาน อาโมลาน โอ้ยโอ้ย ลื่น พื้นมันลื่น อะไร กัดตัวเองอีก อาโมลาน เอ้า กัดขาตัวเองอีก เอ้า เอ้า เล่นตัวเองแล้ว เล่นตัวเองซะแล้ว เอ้า ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ อายุยี่สิบห้าวันแล้ว อืม ตัวนี้เดินเก่งหน่อย อันนี้น้องเล็กนะเนี่ย อันนี้เป็นน้องเล็กนะ ยูยี่เนี่ย